พูดนิ่งๆแต่ฟินมาก พิชญ์เปิดใจคบมารี1ปีแล้วประทับใจน่ารักเป็นธรรมชาติ พีชกาชัยเปิดใจตอนนี้คบกับมารีเบอร์เนอร์มาประมาณ1ปีแล้ว ชอบในความน่ารักเป็นธรรมชาติ หลังจากที่มีภาพหวานออกมาให้สงสัยเล่นๆว่าทั้งสองคนกำลังซุ่มปลูกต้นรักกันหรือเปล่าสำหรับคู่ของพีชกาชัยและนางเอกสาวมารีเบอร์เนอร์ไม่ว่าจะทริปดำน้ำที่มีภาพหมู่เห็นสองคนเคียงข้างกันหรือจะเป็นภาพของน้องหมาฟรายเดย์สุดน่ารักที่พีชและมารีอุ้มเล่นไปไหนมาไหนด้วยกันเรียกว่าสนิทกันคนสงสัยในความสัมพันธ์ล่าสุดพีชกาชัยออกมาเปิดใจแบบชัดๆผ่านรายการนายเอนเตอร์เทนเป็นการพูดแบบเรียบๆแต่เฉียบจริงๆโดยบอกว่าคบกับมารีได้มาประมาณ1ปีแล้วพร้อมกับบอกว่าไม่ได้ปิดบังอะไรแต่เนื่องจากสถานการณ์โควิดอาจทำให้ไม่ได้เจอกันบ่อยสักเท่าไหร่เรื่องภาพคู่หากมีภาพสวยๆหรือวันพิเศษลงได้ไม่ได้ติดอะไรนอกจากนี้พีชยังบอกว่าสนิทกันเพราะเป็นเพื่อนๆกลุ่มเดียวกันไม่ได้จีบกันแต่เป็นการคุยกันมาเรื่อยๆแล้วประทับใจมารีเป็นคนน่ารักมีความเป็นธรรมชาติถามว่าเรียกแฟนได้ไหมพีชบอกว่าไม่รู้แล้วแต่คนเรียกแต่เราก็ถือว่าศึกษาอยู่ความรักครั้งนี้ไม่ได้คาดหวังแต่ก็ทำทุกวันให้ดีถ้ามันจะ work ตนก็ผ่านมาเยอะรู้สึกว่าแค่ moment ที่เราอยู่ทำให้ดีที่สุดขอขอบคุณภาพมารี_เบอร์เนอร์พีชกาชัยภาพแหล่งข้อมูลข่าวสนุก .com ค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ